สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้ก็มาพบกับจุ่นอีกแล้วนะครับ และวันนี้จุ่นก็ไม่ได้มาคนเดียวครับ มากับเจ้าบื้อที่ไหนด้วยก็ไม่รู
คร้ับ สวัสดีครับ
นั่นก็คือเจ้าเต่าอี้นั่นเอ
เอ๊ะจำกันได้หรือเปล่า
งยู
สวัสดีครับ
โอเค วันนี้เรามาเล่นแบบอะไรเต่าอี
วันนี้เรามาเล่นกันในแมปลิฟต์
้ ลิฟต์อะไร
ลิฟต์อะไรดีอะ
ลิฟต์ไขปริศนายังไงเล่า
อ๋อลิฟต์ไขปริศนา
นี่ไงนี่ไง ลิฟต์กำลังจะเริ่มแล้วครับ ไหน เข้าไปในลิฟต์ ใหญ่เพื่อเริ่มเกมนะครับ
เพื่อเริ่มเกม
โอเค
อ๋อโอเค
งั้นเรา เข้าไปเลยดีกว่าเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเอาเฮ้ยรอฉันด้วยดิเต่าอี้เฮ้ย
โอ้อ้าว
พอเข้ามาแล้ว เฮ้ยแล้วมาอยู่ที่ไหนกันล่ะเนี่ยเต่าอี้
อ๋อลิฟต์มาจอดที่ชั้นแรกครับคุณจุน
เฮ้ยที่นี่มันการ์ตูนแคท
อ๋อ ที่นี่มันมีการ์ตูนแคท
โอ้ โอ้โหเราเข้ามาก็เป็นการ์ตูนแคท welcome เนี่ยเห็นไหมเฮ้ยแกเก็บดาวทำไมให้ฉันเก็บดาวเด้
อ้าว
โอ้และนี่อะไรอ่ะให้หาสวิตช์สิบอันเพื่อไปเปิดประตูทางออก โอเคเปิดมาปุ๊บ มองซ้ายมองขวาว้าย
อะไรครับ
ผมเจอ baby Cartoon Cat ว้า
ไปไม่กัดตัวเนี่ย อ้า
โอ้ตัวดำปีเลยครับนี่แน่นี่แน่โอ้ให้หาสวิตช์ให้หาสวิตช์ใช่แล้วใช่แล้ว
ผมอะไรกัดตูดผมคุณจุน เขาให้หาอะไรหาทวิตเหรอ เจอแล้วคุณจุนอยู่นี่ อยู่นี่หีบนี้หีบนี้
อยู่ไหนอยู่ไหนเออแกล่อไปก่อนนะนี่ฉันได้แล้วฉันได้แล้วฉันได้แล้วสวิตช์หนึ่งอันครับท่านผู้ชมโอ้โอ้มันมาแล้วมันมาแล้ว baby
ช่วยกันนะ อยู่ไหนอีก สิบอันเลยเหรอ
สิบอันเลยเต่าอี้ฉันได้มาอีกอันนึงแล้วไหว
โอ้โอ้คุณจุนคุณจุนปีนบันไดปีนบันได
มันมันตีตูดมันตีตูดฉันมันตีตูดฉัน
ปีนบันไดมันจะตามไม่ได้ครับปีนบันได
เอาแกปีนดิอืด
เอ๊บ
เอาล่ะปีนขึ้นไป
อ้าว โอ้โอ้
ฮ่าโอ้โห หีบบานเลยเต่าอี้เปิดดูดิมีเปล่าไม่มีและหีบใบนี้ล่ะก็ไม่มี
โอ้ โอ้อันนี้ไม่ใช่บันไดอ่ะ
เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
ว้า
อ้าวตกโอ้โห
มันกัดตูดผม
โอ้ยเดี๋ยวนะแกล่อเลยแกล่อการ์ตูนแคทส่วนฉันหาสวิตช์โอเคเปล่า
นะครับ ในในหีบข้างบนคุณจุนดูยังมียัง
ดูแล้วดูแล้วโอ้ยไม่มีตรงนี้ก็ไม่มีโอ้ยมันไล่ขวิดมันไล่ตีตูดฉันนี่แหละ
มีไหมอ่ะ โอ้
ตุ๊บตับตุ๊บตับอ๋อชู
โอ้ตรงนั้นมีลูกศรคุณจุน
ลูกศรอะไรโอ้ย
โอ้ยคุณจุนตรงนี้มีดาบคุณจุน
โอ้ย โอ้ยมีที่แอบแกมีดาบล็อกไล่ตีเลยโอ้ยฉันแอบก่อนแล้วกันโอ้
ใช่
โหดูดิโอ้ยทำไมมันดุอย่างนี้เนี่ยแค่เป็นเบบีเท่านั้นเองนะเนี่ย
แอบได้ด้วยเหรอ
ใช่แอบได้ด้วยมีที่แอบด้วยเปิดเว็บ <laughs> ปิดเปิดปิดเปิดปิดโอ้เอาหมดเวลาหมดแต่เปิดปิดเปิดปิดอ่ะโอ้โห
อ้าว ได้มากี่ปุ่มอะครับ
โดยได้มาแค่สามปุ่ม <laughs> เอาละครับต่อไปอันนี้ก็จะขึ้นไปชั้นที่สองแล้วครับท่านผู้ชม
โอ้โห จะเจอกับอะไร
เดี๋ยวมาลุ้นกัน อันนี้เราก็มาแล้วโอ้ ที่ไหนเนี่ย ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Among Us
อ๋อ Among Us
ใช่แล้ว
ผมรู้จักผมรู้จักครับคุณโจนผมรู้จัก
ฉันก็รู้จักเหมือนกัน
มันเป็นเกมที่แบบว่าจะมีคนที่เป็นฆาตกรหนึ่งคนแล้วก็มีคนที่ไม่ได้เป็นฆาตกรต้องคอยหนีและฆาตกรต้องคอยฆ่าทุกคนนะครับตัวแดงๆหรือตัวสีอะไรก็ได้เราต้องทายให้ถูกครับมันเป็นฆาตกรถูกเลยหรือเปล่าครับ
ฉันก็รู้จักยังไงเล่าเดี๋ยวก็เบิร์ดหัวกะโหลกเลยดิโอ้โหอันนี้ก็มีให้เราเลือก impostor กับอะไรอ่ะ
Crewmate ครับ
อ๋อคนธรรมดาคนธรรมดาคน
รอดชีวิต
ใช่แล้วโอเคฉันขอเป็น impostor ละกัน
เออผมเป็นด้วยดิ
โอ้เราเข้ามาแล้ว
โอ้มันมีมีดด้วยครับคุณจูน
ฉันก็มีมีด
เนี่ยครับ
โอ๊ยแกตีฉันทำไม
ตีไม่รู้
เขาบอกว่าให้
อย่าอย่าฆ่าผม
อ้าว เต่าอี
เออจูนนี่ตัวอะไรอะครับ
ไหนดูดิโอ้ อันนี้คือร้านค้านะโอ้มีให้เราซื้อชุดเกราะด้วย
เอาตังค์จากไหนอะครับ
เออนั่นน่ะเด็กเฮ้ยอะไรเหรอ
นี่นี่นี่
อะไร
ผู้รอดชีวิต
ว้า งั้นตามข้าเล
ย
เฮ้ยมันหนีมันหนี
มันหนี
โอ้มันหนีจนเอาล่ะเฮ้ยจ้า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 
โอ้ตายแล้วเหลือ
โอ้เราได้กระดูกอะเราได้มากระดูกด้วยเฮ้ยห้องนี้ นี่
เหมือนเลยครับ
โอ้มีห้องนี้ด้วยโอ้โชว์เชจ้าจ้า
ห้องอะไรอ๋อห้องแอดมิน
อ๋อแล้วนี่อะไรอะ อ๋อนี่ไงนี่ไง เข้าใจแล้ว
ทำภารกิจแล้วจะได้เงินไปซื้อชุดตรงนั้นไงครับ
โอ้จริงด้วยดูดิ
แต่ถ้าเราทำภารกิจเองมันก็ทำให้
แล้วนี่รูอะไร
impostor แพ้นะครับ
รูอะไรวุดรูก่อนวุด ปุ๊บอ๋อเป็นที่ warp นั่นเอง
อ๋อ
โอ้ฉัน warp มาอยู่ห้อง
มุดท่อมุดท่อ
ใช่แล้วอ้าวแล้วเต่าอี้ไปไหนแล้วเนี่ย
คุณจูนครับผมมีอะไรให้ดูตามผมมานี่แล้วครับ
มีอะไรเหรอเฮ้ยนั่นมัน impostor เรามีแค่สองคนเท่านั้นก็พอใช่ไหมไม่มีสามามมี
ห้
impostor สาม ฆ่ามัน
ฆ่ามันฆ่ามันฆ่ามันอาจูอาจูอาจู
เฮ้ยเฮ้ยแกโชว์อะไรเรานี่แน่โอ้ยเฮ้ยนี่ห้องอะไรล่ะเนี่ย โอ้ เหมือนเลยเฮ้ยเต่าอี้
ครับ
มีตัวหนึ่ง
โอ้มันแอบดูมันรู้แล้ว
อ้าวหมดเวลาตั้งงาน
โอ้ยเราจะกล้าปิดปากไม่ให้มันกด report ซะหน่อย
เสียดายชะมัดเลย เฮ้ย แล้วโผล่มาที่ไหนกันล่ะเนี่ยเต่าอี้
อ๋อนี่ข้างหลังครับป้ายป้าย
ชั้นนี้จะเป็นการโชว์มีมดังและมีปากกั้วเล็กๆให้สนุกเล่นกัน
อ๋อมีมดัง
นี่ไงนี่ไงคนแบกลงที่เคยดังใน YouTube อ่ะ
อ๋อผมรู้จักผมรู้จักครับดือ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 
เดี๋ยวตบหัวโยกเลยโอ้โหดื้อดื้ออยู่นั่นแหละอะไร และนี่เขาให้ทำอะไรเนี่ย อ่าไหนดูดิปุ่มโอ้
อ๋อ
มีเพลงด้วยฮ่าฮ่า
มีเพลงดื้อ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 อ้าว
เดี๋ยวตบหัวโยกอีกแล้ว
<laughs> คอมจังหวะ
ปิดดีกว่าเดี๋ยวโดนลิขสิทธิ์
เอามันปิดไม่ได้ครับ
ครับเออจริงด้วยมันปิดไม่ได้อะโอ้และนี่อะไรอะประตู
<laughs> เพลง
อุ้ยมันมา
มั่วหมด เดี๋ยวป้ายอะไรครับเนี่ย
และนี่ป้ายอ๋อให้เราบวกเลขเหรอหนึ่งบวกสองบวกสามบวกสี่บวกห้าแล้วก็บวกหกบวกเจ็ดบวกแปดบวกเก้าบวกสิบเป็นเท่าไหร่เต่าอี้
เท่าไหร่ครับ
ท่านผู้ชมรู้หรือเปล่าเป็นเท่าไหร่อ่าคอมเมนต์บอกได้เลย
มาช่วยผมช่วยยกนิ้วเท้าให้อ่ะนับนิ้วเท้าผม
โหแกไม่มีนิ้วเท้า
เท่าไหร่ครับ
อ่าฉันรู้แล้วฉันรู้แล้ว
เท่าไหร่ครับ
ห้าสิบห้า
อ๋อให้พิมพ์เลยเหรอ
เนี่ยนี่ไงได้มาละ
อุ้ยได้อะไรมาสวิตช์เปิดเลย
สวิตช์เปิดปุ๊บไหนดูได้ได้อะไร
เอาไป
โอ้นี่ไงนี่ไง
อะไรอ่ะ
แมงมุมขยุ่มหลังคาแมวกินปลาอ้าวหมดเวลา
เอามาทำไมอะครับ เอา
<laughs> หมดเวลาเราได้แมงมุมคนละตัวไหนดูดิ
เอามาทำอะไร
โอ้นี่ไงไง
อ้ามันกลายเป็นแมงมุม
มันไปเป็นแมงมุมเออนี่ไงนี่ไง
<laughs> เพื่ออะไรอ่ะ
เออชนหัวกันต้องชนหัวกันนี่แน่นี่แน่นี่แน่ชั้นต่อไปคืออะไรกันนะ
ฉันรักเธอวาเลนไทน์พอดีเลย
เฮ้ยแกมาบอกรักฉันอย่างนี้ได้ไง
ไม่ใช่
เฮ้ยเราไม่ใช่เพศเดียวกันนะโอ้โห
ผมว่าหมายถึงเป็นมุกครับไว้ใช้กับสาว
โอ้มีด่านให้เราเลือกครับผมมีตั้งหลายด่านแน่
อ๋อมีให้เลือกครับ
อ๋อให้เรานี่เลือกอะไรดี
เลือกว่าจะเล่นอะไรก็ได้
ก็มี Siren Head แล้วก็นี่เลยโอ้ต้นถั่วครับผมแล้วก็ระเบิด
อ๋อ
โอเคงั้นขอเลือกนี่ละกันเข้ามาเลย
แต่ในเฮดเห รอ
Siren Head โผล่เข้ามาปุ๊บไหนดูดิ โอ้มีดาบ diamond ให้เราด้วยอะ
โอ้
นี่ไงนี่ไง
มีหลอดไฟฉายใช่ครับอุ้ยตรงนี้อะไร
วิตรงนี้มีอะไรอะ ผมมีประตูครับผมว้า
ว้าไซเลนไซเล
ย
นจิ๋วไซเลนจิ๋ว
Siren Head ยังไม่ได้อ่านเลยเลยเฮ้ย
เออ
ทำไม Siren Head ตัวจิ๋วจิ๋วขนาดนั้นน่ะ
โอ้มันตีไม่ได้ครับ
โอ้ยทำไงแล้วมีดาบไว้ทำไมเนี่ยเขาบอกว่าให้หาอะไรมาเปิดมันให้ได้
อ้าอะไรตีผม เอามาไล่กัดผม
โอ้ โอ้ยโอ้ยหาอะไรมาเปิดอ่ะแล้วนี่ลูกศรอะไร
นี่ข้างบนเนี่ย
หาของตามนี้ให้เจอหาของทั้งหมดสามอย่างเต่าอี้นี่ไงนี่ไง โอ้เดี๋ยวก่อนไปแล้วครับเอาละตอนนี้ให้เราหาของนะครับทั้งหมดสามเพื่อเปิดประตู
อ๋ออ๋อ อ๋อมันคือนี่ครับกุญแจ
ฮึด อุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
กาโตการดน้ำแล้วก็
ฉันเห็นรูอะไรบางอย่างเฮ้ยเดี๋ยวก่อนฉันมีจิตสัมผัสเห็นรูอะไรบางอย่างไอ้เจ้าเตี้ยมันไล่ขวิดฉันน่ะ
แล้วก็ใยแมงมุมครับ โอ้ย
ไปชิวชิวชิวอย่าเข้ามาอย่าเข้ามา
เจอรูอะไรครับ
เจอแล้วนี่ไง
ได้อะไรมาครับ
ได้มาแล้วได้ได้กุญแจได้กุญแจ
อ๋อกุญแจ
ใช่แล้วใช่แล้วเต่าอี้
เอาไปเปิดเลยเอาไปเปิด
โอ้เดี๋ยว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 ฉันจะไปเปิดนี่ไงนี่ไงนี่ไงฉันหาได้หนึ่งอย่างแล้วต้องหาอีกสองอย่างนี่ครับ
อ๋อโอ้ ยคุณโจนช่วยดูผมนี่มันไล่กัดผมเนี่ยโอ้
ไหนไหนไหนก่อน
ไปหาของเลยครับผมรอให้
โอเคโอเคเออฉันจะไปหาของเออ
เร็ว เร็ว
เอาละเอาละตอนนี้เต่าอี้เป็นคนล่อครับเอ๊ะของอยู่ไหนโอ้มีรูอีกตรงนี้ตรงนี้ฉันเจอรูโอ้ฉันเจอแล้ว
เร็วเร็ว เร็วครับคุณจูน โอ้มันตีไม่ได้ครับ
ฉันเจอกาต้มน้ำแล้วอ้วนมากตา
เอาไปใส่เอาไปใส่
เฮ้ยมันเกิดอะไรขึ้น
ต้องไม่ต้องไม่ถือหรือเปล่าครับ
อ๋อนี่ไง ต้องเข้าตรงนี้ได้แล้วมาสอง
ไอ้คุณจุนมากัดตูดผมดูดิครับคุณจุนไปหาเร็วไปหาเร็ว
โอ้ เดี๋ยวฉันกำลังไป โอ้ยเต่าอี้เฮ้ยทำไมมันไม่ทำร้ายเองอะ โอ้ทำไมไม่ทำร้ายเองอะ
<laughs> มันจะกัดผมแต่มันขึ้นมาไม่ได้ <laughs> ผมแอบอยู่บนต้นไม้
แล้วแกก็ช่วยหาหน่อยดิมันอยู่ไหนอะ
น่าจะอยู่บนหรือเปล่าครับคุณจุน
ฉันหาอยู่เนี่ยอุ้ยเจ้าเตี้ย เอ๊ะมันอยู่ไหนนะท่านผู้ชมรู้หรือเปล่ากระโดดดึงดองดึงดองโอ้ยแล้วขาฉันก็เตี้ยด้วยหาไม่เจอว้ายมันทำร้ายฉันแล้วโอ้ยวิ่ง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 เออมันอยู่ไหน
ต้องอยู่บนต้นไม้เปล่าครับต้องเหยียบหินแล้วก็มองครับผมเดา
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
เหยียบหินแล้วก็มอง
ไม่มีอ่ะ เออมันอยู่ไหนว้าย แล้วอยู่นี่เปล่าไม่มีสู้ฉันเหรอสักตั้งหนึ่งแกเตี้ยนะแกเตี้ยจะสู้ฉันเหรอฮะโอ้
เจอแต่กาต้มน้ำเจอแต่อันเดิมๆ
ยฉันสู้มันไม่ได้ เอออยู่ไหนเนี่ยอยู่ไหนเนี่ยหาไม่เจอเลยท่านผู้ชม
หาอะไรก็หาไม่เจอ
โอ้ มันต้องอยู่ที่ใดที่หนึ่งแน่ๆโอ้นี่ก็ไม่ใช่เอ้ยอยู่ไหนอยู่ไหนจะหมดเวลาแล้วสิโอ้ย
ทุกคนถ้าใครรู้ช่วยคอมเมนต์บอกด้วยนะครับ
ช่วยกันหาหน่อย ใช่แล้วมันอยู่ตรงไหนโอ้ยหาไม่เจอ หาไม่เจอตรงตรงไหนเนาะนี่นี่ป่ะ ไม่มีอ่ะฉันต้องแหวก ว่ายหาดูไม่มีเลยสักอาชิ้นหนึ่งโอ้ยหาไม่เจอเป้ยโอ้ยโอ้โอ้ ช่วยกันหาหน่อยดิครับมันอยู่ไหนอืดอืดไขปริศนาทำไมมันยากอย่างนี้เนี่ย
เดินมา
หาไม่เจอหาไม่เจอ เอาหมดเวลาซะงั้นโอ้โห
อ้าว
โอ้ยหาไม่เจอโอเคเดี๋ยวเรานะครับมาลองเข้าประตูนี้ดูบ้างนะครับว่ามันจะเป็นยังไง
โห
นี่เลยต้นถั่วครับเข้าไปเล
ไปเลย
ย โอ้พอเราเข้ามาแล้ว
โอ้ ผมได้
นี่เลยดอกทานตะวัน
ไม้พัดทานตะวันครับมาฟาดกันเอง
มาฟาดบ้าอะไรเล่าเขาให้ปลูกไฟโอ้โหป้องกันบ้านต่างหากโอ้โหดอก
<laughs> อะไร
ทำไ <laughs> มมันใหญ่บานขนาดนี้โอ้ฉันได้ขี้มาแล้วเต่าอี้ดูฉันได้ขี้มานี่เห็นไหมเห็นเปล่าเห็นเปล่า
ทำไมหน้าตา โอ้ยปวก ปวก หลอนมากเลย
โอ้ ดู
ทานตะวันดูหน้าหลอน
โอ้ยเอาล่ะ
นี่ไงขี้มาอีกแล้วคุณจุนขี้ขี้
เราได้ขี้มา อ่ะเก็บขี้เก็บขี้เก็บขี้เฮ้ยซอมบี้มาโอ้เดี๋ยวก่อน
โอ้มาแล้ว ดูจุนดูหน้าซอมบี้
นี่ไงนี่ไงให้เราซื้อเอาขี้มาแลกของเอาล่ะ
คุณจุนมันมาแล้ว
ไหนโอ้ย
ดูหน้าซอมบี้
นี่แน่โอ้ยยิงมาดิยิงมาดิโอ้โหสุดยอดมันปาหอกให้ครับโอ้โหดูดิครับท่านผู้ชม
แล้วดูหน้าซอมบี้ดิคุณจุน
ฉันเห็นแล้วแกจะหัวเราะอะไรนักหนาตอนนี้ต้องกันบ้านแล้วดูซอมบี้มาแล้วซอมบี้หน้าเอ๋อ
ซอมบี้นะ จมูกบาน
ซอมบี้จมูกบานด้วยดูดิหัวก็ล้านโอเคเราต้องนี่เลยซื้อนี่ซื้อนี่ด้วย
เอาไปคุณ เจอเซนเซอร์แล้วผมเอาขี้ให้
ไหนไหนไหน
ก้นอ่ะ
โอเคเก็บขี้
แม่ผมเพิ่งขี้เองผมอ่ะ
อ่ะเราเป็นหน่วยเทศบาลเก็บขี้ครับผม
ผมเอาขี้อ่าก็โจรเลยวางเร็วมันเข้าแล้ว
ฉันฉันซื้ออยู่เอาแล้ว
เข้าวาง วางเร็วๆมันจะเข้าแล้ว
โอ้ยนี่ไงโอ้โหปืนใหญ่
วางอีก
ไม่เอาไปเลยต่อไป
โอ้ ยช่วยด้วย
ต้นไม้กินคนฆ่ามันเก็บขี้เก็บขี้
โอ้มันเยอะเกินไป
แล้วเป็นหน่วยเทศบาลโอ้โหมันมาเป็นฝูงเลยเฮ้ยจะมาอะไร
โอ้
อะไรขนาดนี้
ย แล้วดูแต่ละตัวอ้วนๆนะเออว้ายหมดจากกันไม่อยู่นานเลยมันจะตายมันจะตาย
โอ้โห แกโลดิแกโล
พนักงานกระเจิญ
โป๊ะโป๊ะฆ่ามันโอ้ยมันมาเยอะเกินครับคุณผู้ชมโอ้
ผมโดนลุมนะครับ
เอาเต่าอี้โดนแล้วทำไงดีเราเก็บขี้
โอ้ช่วยด้วยโดนลุมศพ
โอ้โอ้ยเต่าอี้โดนลุมตมโอ้ my god โอ้ย ใจเย็นเต่าอี้ฉันกำลังซื้ออยู่นี่
โอ้ยโอ้ยโอ้ยช่วยด้วย
เอาไปเลยนี่ช่วยกันหน่อยต้นถั่วลูกพ่อโอ้ย
โอ้
หน้าบานๆมาโอ้ยฉันถูกลมเฮ้ยโชว์เทเทเทนี่นะโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเก็บขี้ก่อน
ช่วยด้วย
โอ้ยมันมาเยอะเกินไปเฮ้ย
โอ้ยดูหอก
โอ้โหดูหอก หอกมันไม่ได้ช่วยอะไรเลย
หอกจิ้ม
โอ้ my god ฉันจะตายอยู่ในนี้เหรอเนี่ยโอ้
จิ้มหอกจิ้ม หอกจิ้ม หอกจิ้ม
ไม่
ขอบคุณสมาชิก วี ไอ พี ที่ช่วยสนับสนุนช่องด้วยนะคะ และอย่าลืมกดแชร์ กดไลค์ กดติดตาม เป็นกำลังใจให้พวกเราทำตอนใหม่ๆออกมาด้วยนะคะ